สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English Please นะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับชาวต่างชาติอีกท่านหนึ่งนะฮะที่พูดภาษาไทยได้ระดับโหดอยู่อะระดับเทพเลยนะ คือพูดเก่งมากงั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักกันดีกว่านะครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเลียวนะครับ ผมอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เรียนไทยมา สาม ปีครับ เป็นคนอังกฤษ
ชื่อลีโอใช่ไหมครับ
ชื่อเลียวครับ
ปกติก็คือเป็นคนอังกฤษนี่คืออยู่เมืองอะไรครับลีโอ
อยู่ใกล้ๆเมืองลอนดอนนะครับ
ใกล้ๆเมืองลอนดอน
ถ้าจะขับรถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ถึงนะครับ เคนนะครับใช่ครับ
I know Kent คือผมรู้จักเมืองนี้อยู่แล้ว เพราะว่ามีพี่ที่เป็นคนอังกฤษอีกคนหนึ่งที่อยู่เมืองเดียวกันอ่าอยู่เคนต์เรียนภาษาไทยมานานแค่ไหนแล้วครับ
เอ่อนี่ก็จะประมาณ สาม ปีแล้วครับ
สามปี คืออยากรู้ว่าตอนเรียนเนี่ยมีแรงบันดาลใจอะไรในการฝึกภาษาไทยครับ
แรงบันดาลใจก็คืออยากจะปรับตัวให้เข้ากับสังคมไทยประมาณนั้นนะครับ ไม่อยากจะเป็นคนที่ต้องทำให้ทุกคนต้องพูดภาษาอังกฤษประมาณนั้น
อืม โอ
อยากจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนอื่นที่แบบเรียนภาษาอยู่ด้วย
้ ครับ
อ่าเพราะว่าคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการแบบ ถ้าอยากจะอยู่แบบประเทศอื่นต่างประเทศ
อืม
ก็ต้องเรียนภาษาให้ได้นะครับ ไม่งั้นก็สื่อสารยากนะครับ
อืม
อ่าโดยเฉพาะเวลามีป้ายอะไรสักอย่างที่เขียนเป็นภาษาไทย ถ้าเราพูดไม่ได้อ่านไม่ได้ก็จะมีปัญหาในการเดินทาง
ลีโอเคยมาไทยมาก่อนไหมเออ
เคยครับอ่าปี สองพันสิบเก้า ผมก็มาเที่ยวกับครอบครัว
ครับ อืม
อ่าตอนแรกก็จะเป็นสองอาทิตย์ แต่ว่าผมก็หลงรักกับประเทศไทยเอาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ประมาณหกเดือนครับ
หกเดือน
แบบไปเที่ยวแบบเดินทางอ่าจริงๆส่วนมากก็อยู่อ่าจังหวัดเลยครับอ่าในภาคอีสาน
อืมครับ แล้วตอนที่มาตอนนั้นเนี่ยลีโอพูดภาษาไทยได้ยังเริ่มพูดภาษาไทยแล้วหรือยัง
อืมก็ตอนนั้นพูดไม่ได้นะครับจริงๆผมก็รู้แบบเอ่อนับถึงสิบได้ประมาณ <laughs> หนึ่งถึงสิบ
อืม อ่าหนึ่งสองสามสี่อ่า
เอ่อแล้วก็รู้จักแบบสวัสดีครับสบายดีไหมประมาณนี้แต่ไม่ได้โอกาสแบบฝึกภาษาเท่าไหร่เอ่อแต่พอได้กลับประเทศอังกฤษนะครับเอ่อนั่นเป็นแบบเบื้องต้นในการเรียนแล้วก็หลังจากนั้นแบบเรียนทุกวันวันละนิดอ่าแล้วก็ค่อยๆพัฒนาด้วยตัวเองนะครับ
ครับผม อืม อ๋อก็คือหลังจากอยู่หกเดือนปุ๊บรักประเทศไทยแล้วเริ่มชอบแล้วก็เลยกลับไปอังกฤษปุ๊บก็เลยเริ่มฝึกจริงจังหกเดือนหลังจากนั้นก็คือเริ่มฝึกจริงจังแล้วอยู่ที่อังกฤษมันก็มีคนไทยบ้างแต่อาจจะเมืองที่อยู่อยู่อาจจะไม่ค่อยมีคนไทยแล้วอยู่ใช้วิธีไหนฝึกครับ
ก็ใช่นี่ก็เป็นประเด็นนะครับ
อืม
การแบบไม่มีอ่าสภาพแวดล้อมไม่มีคนไทยนั่นแหละ
อืม
อ่ามีแต่แบบร้านอาหารไทยหรือว่าคนไทยก็น้อยนะครับ
ครับ
อ่าโดยเฉพาะที่ผมอยู่นะครับว่ามักจะเป็นแบบชนบทอ่าก็เลยต้องหาวิธีอื่นในการอ่าเรียน
อืม ครับผม
แล้วนี่ก็คือการเรียนจากออนไลน์อย่างเช่น
ว้าว
อ่าคุยกับคนไทยใน Bigo Live หรือว่าเอ่อ Omegle ประมาณนี้จริงๆสมัยนี้เรามีหลายวิธีอยู่อย่างเช่นแบบ
ครับ
YouTube เรามีเพลงหนังก็จริงๆเราไม่ต้องเครียดเรื่องแบบเอ่อการมีคนที่เป็นชาตินั้นอยู่เรียนโดยแบบอินเทอร์เน็ตประมาณนะครับ
อืม ก็คือ
ประมาณนั้น
ก็คือดูอินเทอร์เน็ตเข้าไปคุยกับคนไทยพยายามเข้าเว็บไซต์ที่เขาเรียนเรียนเองมาโดยตลอดใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ชอบผู้หญิงไทยไหมแบบมันต้องมีอะไรนิดนึงแหละที่แบบเออได้เรียนมาเพื่อมาคุยกับผู้หญิงอะไรเงี้ยมีปะมีบ้างไหม
อืมอืม อืม ชอบครับเป็นสเปค นั่นแหละเป็นสเปคผมนะครับก็ก็จริงๆมาตั้งนานแล้วก็ชอบคนเอเชียแบบผู้หญิงเอเชียก็เป็นสเปคผมแต่พอได้เจอกับผู้หญิงไทย
อ๋อชอบผู้หญิงไทยเลย ครับผม อืม
ก็มีการเป็นสเปคเรานะครับ
ชอบเลย
ชอบมาก
และอีกอย่างหนึ่งคือลีโอก็ได้ฝึกภาษาไทยด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่นี่แหละเอ่อเรานี่ก็เป็นวิธีฝึกด้วยการการคุยกับแบบเอ่อเพศเอ่อตรงข้ามกับเราประมาณนั้นนะครับ
อ่า แล้วเป็นชาติที่เราอยากจะฝึกภาษาด้วย
เอ่อใช่ใช่การการฝึกพิมพ์อะไรอย่างนี้ก็
อืม
ก็จีบผู้หญิงก็ได้ประมาณ
นี่เฮ้ยเหมือนผมเลยว่ะเพราะว่าผมอะ <laughs> ชอบผู้หญิงฝรั่งใช่ไหมผมก็พยายามคุยกับภาษาอังกฤษเอออะไรอย่างนี้ในเมื่อคือลีโอชอบผู้หญิงเอเชียแล้ว
อืม
อะไรเป็นสิ่งที่แบบทำให้เราเนี่ยตัดสินใจว่าเออเอเชียทั้งหมดอ่ะผู้หญิงไทยนี่แหละเราชอบแล้วแบบเออสวยสุดอะไรเงี้ย
อืม ก็ส่วนตัวผมคิดว่าแบบผู้หญิงไทยก็มีเอกลักษณ์แบบว่าเขาเขามักจะเป็นคนที่รักษาความเป็นผู้หญิงสูงนะครับแบบว่าเขาก็มันเป็นแบบวัฒนธรรมไทยเอ่อแล้วก็ประเพณีทุกอย่างที่เอ่อเกี่ยวข้องกับประเทศไทยมันทำให้ผู้หญิงไทยแบบรักษาความเป็นผู้หญิงสูงนะครับ
อืม ครับผม อืม อ่าเลยดูมีเสน่ห์
ใช่มีเสน่ห์ของเขาประมาณนั้นแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงที่แบบดั้งเดิมนะครับถ้าเปรียบเทียบกับต่างประเทศอย่างเช่นอังกฤษนะครับ
ว้าว โอเค
ผู้หญิงก็
เป็นไงเป็นไง
ก็ช่วงนี้อยากจะเป็นแบบอ่ากลายเป็นผู้ชายแล้วนะครับ
อ่านิสัยแบบห้าวแบบว่ามีความเป็น
ใช่
independent แบบว่าชอบอะไรอย่างงี้อ่าเข้าใจได้
ใช่แต่ผู้หญิงไทยก็ทั้งสวยทั้ง
น่ารักอะฮะ
น่ารักนะครับ
ตามประเพณีอะไรอย่างงี้อ่าเฮ้ยจริงๆผมก็ชอบผู้หญิงคนอังกฤษนะ
น่ารัก ใช่ครับ อืม
ผมก็มีเพื่อนผู้หญิงคนอังกฤษหลายคนนะแต่ว่าค่อนข้างจะฟังสำเนียงยากนิดนึงสำหรับผม
อืม
อ่าแต่พยายามจะเรียนรู้อยู่อ๋อก็คือโอเคเราได้คุยกับผู้หญิงไทยเราก็เริ่มฝึกภาษาเก่งขึ้นเรื่อยๆคราวนี้เนี่ยคือลีโอเนี่ยพูดภาษาไทยได้เก่งแบบผมว่า แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับผมนะอันนี้ผมประเมินเองนะทุกคนที่ดูอยู่นะครับถ้าคิดว่าภาษาไทยของลีโออยู่ระดับไหนลองมาพิมพ์กันไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยแต่ผมว่าเนี่ย แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเข้าใจหมดแล้วสำเนียงดีด้วยอยากถามว่าในเมื่อลีโอเนี่ยฝึกภาษาไทยด้วยตัวเองประมาณสามปีแล้วแล้วอยู่เก่งพูดได้ขนาดเนี้ยมีคำแนะนำอะไรให้คนไทยไหมที่ที่ดูอยู่แล้วแบบอยากให้เป็น inspiration กับเขาว่าเฮ้ยทำวิธีนี้สิช่วยแนะนำหน่อยว่าคนที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษตอนเนี้ยทำวิธีไหนได้บ้างเผื่อเขาจะได้มีกำลังใจอ่าในการฝึกภาษาอังกฤษครับผม
อืม ก็สรุปสั้นๆนะครับเพราะว่า
ครับผม
จริงๆมีหลายวิธีอยู่แล้วก็หลายแบบคำแนะนำเยอะ
ครับ
อ่าแต่เอางี้ละกันครับแบบว่าเอ่อผมก็คิดว่าส่วนตัวผมนะครับคิดว่ามีสามอย่างจริงๆ
อืม อืม สามอย่างโอเค
เพราะว่ามันเป็นการพูดแน่นอนนะครับเราเราต้องพูดเราเราต้องเราต้องเอาตัวไปในแบบสถานการณ์ที่อึดอัดที่เราไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ย
อ่า อ่าในสภาพแวดล้อมนั้น
ใช่
ครับ
เราเราต้องฟังภาษาแบบว่าไม่ใช่แค่แบบวันละสิบนาทีไม่ใช่เราต้องปรับแบบทั้งโทรศัพท์ทั้ง
อืม
YouTube
อืม
เพลง
อืม
หนังที่เราดูเกือบทุกอย่างเป็นภาษาอันนั้นที่เราเรียนอยู่นะครับ
ทุกอย่าง ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าเราได้พัฒนาเรื่อยๆมันจะขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าจริงๆสมองเรามันมันฉลาดแล้วนะครับมันจะค่อยแบบปรับปรับตัวปรับสมองให้เข้ากับภาษาอันนั้นให้เรียนรู้ได้ง่ายๆแล้วก็นอกจากนั้น
อ่าเริ่มเปลี่ยนแปลง ครับ อืม
คิดว่าเราต้องท่องศัพท์เพราะว่า
อ่าเอ้ยอันนี้สำคัญ
ไม่ว่าเราจะดูดูหนังหรือว่าฟังเพลงเท่าไหร่
ครับ
เราแกะคำออกไม่ได้แบบว่าเราจะไม่มีวันแบบ เอ่อเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ถ้าเราไม่เกาะเราก็แกะออกแล้วก็จดจำอะไรเงี้ย
รู้ จด อ่า
ก็เลยส่วนผมก็ใช้แอปแอปแบบท่องศัพท์แบบว่า
ครับผม
เอ่อมันก็จะมีแบบเอ่อแพ็กเกจที่มาพร้อมกับประมาณสองสามพันคำที่คนใช้เป็นนิยมที่สุด
โอ้ ครับ
ที่ใช้บ่อยที่สุดประมาณนั้นเรียนรู้ประมาณเอ่อพันคำที่คนคนไทยใช้บ่อยที่สุด
ว้าว
ใช่แล้วก็ทุกวันนี้ก็แบบเอ่อเวลาเห็นแบบคำศัพท์ที่ไม่รู้
ครับ
ก็จะแกะไปใส่ในแอปนั้น
โอ
เอาไว้จำประมาณนั้นนะครับเอาไว้ท่องใช่ครับจดไว้
้ อ่าจดไว้จดไว้ อ่า เพราะฉะนั้นคนไทยที่อยากจะเรียนเนี่ย ใช้วิธีเดียวกับลีโอได้เลย ก็คือไม่ว่าคุณจะดูหนังฟังเพลงภาษาอังกฤษ จดไว้ไปหาคำแปลแล้วจดไว้ในศัพท์เดี๋ยวใช้แอปเอาแบบพุทคำพวกนั้นลงไปเรื่อยๆ มันจะได้เขาเรียกอะไรมีคลังคำศัพท์มากขึ้น คุณจะได้รู้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็เวลาเพิ่งเริ่มเรียนนะครับน่าจะก็ต้องแนะนำแบบการใช้คอร์สอะไรต่างๆแบบว่าถ้าอยากจะเรียนรู้แบบประโยคที่เอ่อคนคนท้องถิ่นเขาใช้บ่อยนะครับ
อ่า
ก็ต้องใช้คอร์สหรือว่าแบบเอ่อไม่อาจจะใช้ครูก็ได้เพราะว่าเขาก็อธิบายอะไรได้แบบง่ายๆสำหรับเอ่อให้เราเข้าใจว่าอ่าคำใหม่นี้มันแปลว่าอะไร
อืม ครับผม อ่า
แต่หลังจากนั้นคิดว่าเราเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับเรา
ครับผม
แต่ก็ตอนแรกเราน่าจะเราอาจใช้ครูก็ได้หรือว่าคอร์สก็ได้เพราะว่า
ได้หมดได้หมดแต่ถ้าใช้คอร์สหรือว่าไปโรงเรียนน่ะ
ได้หมดนะครับ อืม
ก็โรงเรียนกับเลือกแบบครูฝรั่งที่พูดไทยได้ก็จะดีมาก เพราะว่าเขาจะอธิบายได้ลึกกว่าเนาะ
ใช่ครับ อืม
อ่าโอ้โห
ใช่
สุดยอดสุดยอด
แต่ ใช้ใช้คอร์สหรือว่าโรงเรียนครูก็อย่างเดียวไม่ได้เราต้องฝึกด้วยตัวเองทุกวันทุกวันเพราะว่ามันเป็นภาษามันไม่ใช่สิ่งที่แบบง่ายนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ อ่า ครับ
เราต้องเข้าใจว่ามันจะใช้เวลาจริงๆใช่
อืมอย่าไปรีบร้อน อ่า
นั่นแหละ
โอเคโอเค
แล้วก็ไม่ต้องเครียดเพราะว่า
ไม่ต้องเครียด
มันมันก็เหมือนกับทุกคนนั่นแหละ
มันเป็นไม่ใช่ภาษาแม่ใช่ไหม
แบบ ใช่ไม่ใช่นั่นแหละมันไม่ใช่ภาษาแม่ของเราเราไม่ได้โตในในในอ่าประเทศนั้นนะครับ
ครับ ในประเทศนี้อืม โอ
ก็เลยเราต้องเรียนหนัก
ครับผม
มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
แล้วก็ปรับสิ่งแวดล้อมให้เป็นภาษานั้น
ครับผม
แล้วเรามันจะขึ้นมาเองนะครับจริง
อ่า โอเค โอเค ก็สรุปง่ายๆ คือจากที่ลีโอบอกคือเอาตัวเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นๆ อย่างผมเนี่ยผมมา W District ฝรั่งเพียบเลยเออผมชอบอยู่แล้ว คุณก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นคนไทยที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษ อย่างที่ลีโอบอกปรับสภาพแวดล้อม ปรับทุกอย่างให้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็อย่างที่บอกไปเรียนกับครูไปเรียนกับคอร์สมันจบแค่นั้นไม่ได้ คุณต้องฝึกตัวเองด้วย คือต้องมีความรับผิดชอบ จริง ๆ ขอบคุณมากนะครับลีโอคือจริง ๆ ผมกับลีโอเนี่ยเคยทำคลิปด้วยกันมาเป็นปีแล้วเนาะ ที่แบบเป็นวิดีโอคอลคุยกันวันนี้คือครั้งแรกที่ลีโอมาไทย แล้วผมได้เจอลีโอตัวเป็นๆนะก็เลยแบบเอ้ยลีโอเรามาสัมภาษณ์กันหน่อยเออเพราะว่ามันจะได้เป็น inspiration ให้แก่ทุกคน โอเค สุดท้ายแล้วลีโอมี contact อะไรให้แบบคนติดตามบ้างไหมฮะ ติดต่อ ไอ จี อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้
เออได้ครับก็เอ่อก็จะเป็น YouTube ผมยังไม่ได้ลงคลิปหรือวิดีโออะไรบ้างแต่ว่ามันจะเป็น
โอเค
Leo Joyce นะครับ
Leo Joyce อ่า
เอ่อประมาณนะครับแล้วเอ่อไอ
ไอจี
จี ก็เป็น Leo อ่า dash Joyce อ่าเก้าสิบแปด
อ่า
นะครับ
โอเค
อ่าเก้าสิบแปด
ถ้าใครอยากไปติดตามลีโอนะฮะ ฝรั่งคนอังกฤษที่พูดภาษาไทยได้ชัดเจนมากๆ ก็สามารถไปติดตามตามช่องทางได้นะ เดี๋ยวคุณจะทำคลิปออกมาให้พวกเราดูไหม
ใช่ครับก็จะแล้วเรานี้ก็จะเริ่มลงคลิปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้แบบอ่าตั้งหลักก่อนแล้วก็จะ <laughs> ประมาณนั้นอ่าแล้วก็จะเริ่มลงคลิปเรื่อยๆนะครับ
ตั้งหลักก่อน โอเคครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะ แล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยหลาย ๆ คนที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษนะครับ เขาเป็นฝรั่งเขายังฝึกภาษาไทย สาม ปีเขายังทำได้ พวกคุณเป็นคนไทยก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ขอบคุณครับนี่ครับ